ค่ะวันนี้มาคุยกับบีมนะคะวันนี้บีมจะมา รีวิวปากกาวิเศษนะ
ผม
ซึ่ง บีมเพิ่งซื้อมาค่ะ มันคือปากกาแท่งนี้ ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
มาเลย
หาต่อนะคะ นี่นะคะ มันมีหลายลายนะเราซื้อมา ที่เราเอาลายนี้มาเพราะว่ามันน่ารักเลยนะ
ตลาดล่าง
มันมีสีขาวดำกับสีนี้
นั่งที่เป็นรอแทน
เห็นว่าสีนี้มันน่ารักมากเลยนะคะเราต้องเอาสีชมพูกับขาวดำ เนาะ ก็เลยเอามา
ผมหมดหนี้แล้วนะครับ ไม่เกี่ยวดิเราไม่ได้แรงกดดันไงอันนี้เขามีแรงกดดันอยู่ หมายเลข6นะครับคือไม่หมดหนี้นะครับหาไม่เจอใกล้กันนิดเดียวเอง
นี่นะคะ เรามา
แล้วใกล้มาถึงที่ตลอดเลย
ที่ตรงลบมันก็คือตรงนี้นะ
ตอนนั่งตรงตอนนั่งตรงละตอนนั่งตรงเป๊ะ
เอาละ
นะคะ
ยืนระยะให้ได้ครับจากลงครับ
เดี๋ยวเรามาลองเขียนกันค่ะ
เอาละครับหนี้ไม่หมดนะครับแต่ลดไปนะครับลดหนี้ไป
เดี๋ยว
30,000 เหลือ
เอากระดาษมาแล้วนะ กระดาษคิดเลขมา
จากแสนเท่าไหร่
จะเขียนว่าอะไรดี เขียน channel เราดีกว่า
130,000
มาลุ้นกัน
150,000 แสนเท่าไหร่
นะครับว่าครั้งหน้านะครับเขาจะ
เขียนชื่อเราตรง
เหลือแสนเดียวเลย
หาไม่หมดหนี้เจอหรือไม่มันใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีนะครับถ้าคุณมีหนี้และมีเสียงร้องนะครับนึกถึงเวทีชีวิตแห่งนี้ครับทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง Workpoint หมายเลข
นี่ค่ะมินเขียนแล้วนะคะมันลบได้เฉพาะปากกาของมันนะ
23 คุณมีหนี้เรามีใหม่ไม่หมดหนี้สวัสดีครับ
เห็นไหมเนี่ย เนี่ย
ใครซื้อให้
ช่างมันเถอะ มันมองไม่เห็นวะ ดูหอกระดาษมาใหม่แป๊บนึง มาแล้ว อย่านึกเขียนตัวใหญ่นะ นี่นะคะ เสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาลบให้ดูกันนะ นี่บีมไม่เขียนหรือขีดหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะ อะไรมาแล้ว ถึงกินเลย ช่างมัน เฮ้ยมันหมดได้ด้วย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่นะเฮ้ยมันหมดไปแล้ว เดี๋ยวบีมจะเขียนให้เข้มขึ้นนะ ไม่ได้
หน่อยไม่ขอบแต่
เปลี่ยนทั้งหน้าแล้วหลังนะ ไม่มีเลยเดี๋ยวบีมจะเขียน คำว่าบลีมในภาษาอังกฤษ
ของครอบครัวเป็นน้ำเมา
นี่นะคะเดี๋ยวเรามาลบกันเลย นี่นะด้านนี้นะ ให้ตรงนี้มันลบนะ นี่บีมลบไปได้ครึ่งอันแล้ว
เพียงตอบคำถามให้ถูกติดกัน10 ข้อก็รับไปเลย 100,000 บาทจาก AIS พร้อมลุ้นรับรถยนต์ New Corolla Altis มูลค่า 979,000 บาท
ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะ นี่ ฮะ อันนี้บีมซื้อมาในราคา15 บาทนะ ถูกมากๆแต่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้นานหรือเปล่านะเจ้าแท่งนี้ แต่บีมคิดว่าบีมจะเอาไปสอบโอเน็ตเท่านั้นเพราะว่าเขาให้ใช้ปากกาเบบี้สอบก็ได้แต่บีมถนัดปากกามากกว่า แต่ว่าเขาบอกห้ามมีลิควิดหรือรอยขีดอะไร บีมก็เลยอยากใช้ปากกานะคะเพราะว่าเขาไม่ให้มีรอยลบนะคะแต่เรา ลบด้วย ลบด้วย ปากกามันลบได้ บีมก็เลยจะเอาไป แล้วอยากให้ บีมก็เลยอยากมารีวิวให้ทุกคนได้รู้กันนะว่า อันนี้มันถูกแล้วมันก็ ใช้ได้นะคะ มีอยู่ที่สุดท้ายช่วงนั้นบีมจะไปสอบที่ วัดไซอารีรักษ์นะคะไม่ใช่อารีค่ะมัธยมวัดไซ ราชอุปถัมภ์ ถึงไม่รู้ดิจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวเรามาเขียนกันอีกทีดีกว่า
ต่อเนื่องความมันจากเมื่อวานนี้ครับที่ทีมสามสาวสุดซ่าปะทะกับทีมนิทานหิ่งห้อยและเมื่อถึงคราวหัวหน้าทีมอย่างสาวใหญ่รัศมีแขต้องมาปะทะกับหัวหน้าทีมอย่างครูรัฐผลปรากฏว่าเป็นครูรัฐนะครับที่สะสมประสบการณ์และความรู้คว้าแจ็คพอตเงินแสนไปครองได้สำเร็จแถมยังพ่วงดีกรีแชมป์2สมัยไปอีกด้วย
เขียนเลขมั่ง 1 2 3 4 5 8 9 0 มาลบก่อน เนี่ย อะไร ลบลบลบ
ค่ะ
วันนี้พวกเขาจะต้องเปิดบ้านรับผู้มาเยือนทีมใหม่จะเป็นใครนั้นไปชมกันเลยครับ
นะคะสวัสดีค่ะ ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ มันมีหลายลายนะ มีราคา25และ15และ25อันนี้15ไม่ใหญ่25นะคะ ค่ะ ก็ อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ และอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
หนึ่งสายฟ้า ปิดเท่ากัน